สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่อง taladnatvintage นะครับตลาดนัดของเก่านะครับที่จะมารีวิวเครื่องใช้ของใช้โบราณนะครับ เน้นไปทางวิทยุและเครื่องเสียงเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะจะมี พวกวิทยุแบรนด์ธานินนะครับก็มีทุกยี่ห้อมานำเสนอนะครับมารีวิวให้ดูกัน สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเป็นวิทยุเทปนะครับ ตัวเล็กนะครับ ขนาดเล็ก ก็คือยี่ห้อ Corona นะครับ รุ่น CR506 นะครับ ยี่ห้อนี้ผลิตโดยบริษัท CROWN นะครับ CROWN สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ ตัวนี้มีวิทยุ AM FM คลื่นสั้นนะครับแล้วก็มีระบบเทปนะครับ มันสามารถใช้ ไฟฟ้าได้นะครับตัวเล็กๆใช้ไฟฟ้าได้แบบนี้นี่ก็คือ จะหายากหน่อยนะครับส่วนใหญ่จะใช้ถ่านอย่างเดียวตัวนี้ใช้2ระบบนะครับก็คือใช้ถ่านแบตเตอรี่ แล้วก็ ใช้ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าก็บ้านเราเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือบอกว่า ผลิตโดยโรงงานคราวนะครับ แต่ชื่อมันคือโคโรนานะครับ อันนี้ใส่ถ่านแบตเตอรี่นะครับ ใส่ถ่านก้อนเล็กนะครับ มี6ก้อนเลยนะครับเนี่ยก้อนก็จะบอกไว้นะครับ ตัวนี้ ก็สะดวกเวลา หิ้วไปข้างนอกนะครับ ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยครับตัวนี้จะเหมาะกว่านะครับ มันจะเล็กสะดวกปุ่มกดเทปก็อยู่ด้านบนนี้นะครับอันนี้ก็ ปรับวอลลุ่มปรับโทนอะไรพวกนี้นะครับนี่ฟังก์ชันเลือกเทปเลือกวิทยุนะครับ ก็ขนาดกำลังดีนะครับไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้นะครับ มีระบบอัด ด้วยนะครับ ตัวเลข มิเตอร์เทปก็ยังเดินอยู่นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบเทปก่อนแล้วกันนะครับ ฟังระบบเทปก่อน เทปที่ฟังเป็นเทปอัดนะครับ
เมื่อธงราชนาวีของเรายังมี อยู่จะเชิดชูชาวไทยไม่ให้น้อยหน้า ธงเรือรบของไทยจะไม่มีใคร กล้าประมาท ชาวไทยดังใจทะเล โอลาโอ แม่ แรงยานบิน บิน ลาลาแล้วแก้วตา ลาแล้วแก้วตามี อยู่ตรงนี้ ว่าลืมเปือ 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 จงทำลงทางแม่จงทำทางแม่เพื่อไทย
ครับ อันนี้ก็คือ ระบบเทปคาสเซ็ตนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาลองฟังระบบภาควิทยุนะครับ ก็ทดสอบเฉพาะภาค FM นะครับ
นะคะในรวบรวมประชาชนทั่วไปสามารถติดตาม ในช่องทางทางแฟนเพจ Facebook รายการ ดีได้ดีวิทยุรัฐสภาค่ะ จะเป็นโลโก้สีเหลืองๆนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ จะได้ไม่พลาดทุกๆเรื่องราวทุกๆประเด็นเรื่องราวของการแบ่งปันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรื่องราวของรายการทำดีดี
The novel coronavirus 2019 or COVID-19 pandemic caught the world off guard and severely impacted all of its
ถูกนำมาบรรเลงในรูปแบบต่างๆ มากมาย ทั้งที่บรรเลงในลีลาเพลงแจ๊ส คลาสสิก เพลงสมัย
ดูแลตัวเองนะครับ รายการสุขภาพกับเสียงเพลง ขอนำเสนอสิ่งดีๆ
จนเน่านะคะ ไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็เป็นชีวภัณฑ์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อคนและก็สัตว์นี้ใช้ได้
โทรศัพท์
เอกสารนะคะ สมัยก่อนเนี่ยหมายถึงนะคะจดหมายนะ
สารสมดุลสนับสนุนความเป็นธรรม
ท่านฟังครับสถานการณ์ปริมาณน้ำของประเทศไทยในขณะนี้เป็นอย่างไรหน่วยงานรับผิดชอบของกรมชลประทานได้เตรียมการไว้อย่างไรบ้าง วันนี้จะไปพบ
มี detail เล็กๆน้อยๆที่มันซ่อนอยู่ในแต่ละเพลง
มั่ง เพราะการที่ทำอย่างเงี้ยเหมือนให้ความนับถือคุณพ่อคุณแม่คุณเขตอย่างออนะคะ งานนะแสน
Strengthen the global supply chain, the movement of goods and capital.
Active Radio ผ่านช่องทางออนไลน์ www.fm99activeradio.mcot
ว่าคุณพ่อ
อาจเป็นโรคพาร์กินสัน ขอเรียนสอบถามอาการของโรคพาร์กินสันว่าเป็นอย่างไรบ้างต้องทำการรักษาอย่างไร อย่างแรก
ที่มีประสบการณ์ในการผลิตไฟฟ้ามานานกว่า 30 ปีค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการผลิตพลังงานสะอาดนะคะที่ร่วมกันสนับสนุนในโครงการ Win Green Go Green
นึกคิดของเรา ในการที่จะ
手拉手在一
เจ้าสอนหลักเรื่องปฏิเสธวรรณะใช่ไหม ตอนพระสูตรและที่พระพุทธเจ้าตรัสปฏิเสธเรื่องระบบวรรณะสี่ของพราหมณ์ ก็ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัส
ด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกัน
เป็น20 เซนนะครับ ตะปาง นะครับตำบลเขาหัวควายอันนี้ก็มีน้ำท่วมเขาเช่นเดียวที่อำเภอนาโดนนะครับ ส่วนอีกจังหวัดหนึ่งอำเภอนครศรีธรรมราชนะครับก็มีคงมีอยู่5
ครับก็รับได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิทยุยี่ห้อโคโรนาโดยบริษัท CROWN นะครับ วันนี้ช่อง taladnatvintage ก็ขอจบการรีวิว วิทยุ ตัวเล็กนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ